อือหือ
โน่น
อือหือ
น่าจะโน่นแหละ
อือหือทางอย่างเงี้ย
มันต้องมันต้องเข้าเส้นโน้นแล้วมั้ง
ฮะ เออถึงว่าอยู่เพราะเขาบอกว่าเขาถึงต้องมานำเราไง
เส้นนี้มา เป็นไรนำกูถ้าดูดีก็
ช่วยคน
มาพักหลายเที่ยว
มาช่วยคน
โอ้โหแม่เจ้า
บุญเยอะบุญเยอะ
หนักสักใหญ่
โอ้โห
ใครจะมาละจ้าถ้าอ้อยท่วมหัวมันท่วมหัวเนี่ย ก็เหมือนหลอกมาฆ่าเลยเนี่ย
พี่อาจารย์บอกไม่หลงแล้วนะบอกโอ้โหมันวนอยู่อย่างนั้นแหละครับพี่ขา
ไม่มีคำว่าไม่หลง
เพราะเราไม่เคยมาเลย
อืม
อื้อหือ อื้อหือ
นก โอ้โหแล้วรถไฟฟ้าเนี่ย
นี่สองโลเลยเหรอ หรือว่าเกินนั้นนะ
ประมาณนี้แล้วสองโล
ใช่ไหม
ประมาณหลังเนี้ยสองโล
โอ้เขาก็ยัง
หลังนี้มา
มารับเรานะไหน
ก็ยังมีน้ำใจมารับ
เออ ก็น่ารักนะมีน้ำใจมารับ้เราโอ้พี่หนูไปไม่ถูก
อืมโอ
ไม่ใช่หลังนี้หรอก บ้านใครไม่รู้จริง
อืมอืม อืมอืมอืม มันใช่ไหมเนี่ย โอ้โหใครจะมาเลยอย่างเงี้ยไม่รู้เลย ถ้าเป็นคนไม่ใจเด็ดนี่กลับนะเนี่ย
อืมถ้าไม่มานำนี่มาไม่ถูกนะน่ะ
เข้ามากลางป่าอ้อยเอ อใครจะมาทุก
ถ้าไม่มานำนี่ก็ไปไม่ถูกแล้ว ก็หนูบอกแล้วว่า จี พี เอส มันพามาแบบนี้
โอ้ย เฮ้ยสิริมันก็งง
สิริมันก็งง